ขอรีวิวหน่อยนะ
ว่ารีวิวว่า
เมื่อวานเราไป ขนโต๊ะ
อืม
เกือบเอาเข้าไม่ได้ ก็เลยลองพับเบาะดู
ใช่ ที่ Global House กดไม่ได้เลยเนี่ย อันเนี้ยรีวิวอันเนี้ย
ถ้าพับเบาะ ดีเลย เออ อันเนี้ย
อารามเหลือง
alarm auto brake hold เหลือง
ขึ้นรถมาตอนแรกมัน บอกว่าหากุญแจไม่เจอ
หากุญแจไม่เจอ
แต่กุญแจก็อยู่นี่แหละ แต่ปกติแล้วอะถ้าขึ้นเคยครั้งหนึ่งขึ้นแบบเนี้ย
เออ
ออกจากรถแล้วก็ล็อกรถแล้วก็เปิดใหม่มันก็หาย
เออ เออ ลองดูว่าถ้ารอบนี้เรา เปิดรถใหม่ alarm เหลืองมันจะหายไหมเนาะ
อืม แต่อ่านอันเนี้ยมันต้องอ่านใน mailbox นี่ไหม ก็ไม่เคยกดอ่านเลยนะ
ลองเปิดดูดิ
อืมเนี่ยมันต้องเข้าระบบไง
อืม
อืมเนี่ยต้องสแกน
อืม
ก็คือไม่เคยอ่านมาเหมือนกันอะ
เออ
แต่เคยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย บางทีมันก็เออเออบ้าง
<laughs>
นี่แหละ เดี๋ยว
เราดู
พอดีมันใกล้ๆเราก็เลยขี้เกียจลงรถใหม่
เออ ไม่ อันนี้อ่ะ
อืมมันไม่น่าได้มั้ง
นี่ไง ขึ้นเป็น auto brake hold
อืม แต่ก็ยังเป็น alarm อยู่ดีอะ
แต่ก็ alarm อยู่ อ่ะ เหยียบคันเร่งเลย
ก็กลับมา alarm
ก็ยัง alarm อยู่ แต่เมื่อกี้ใช้ auto brake hold นี่เอา
ขับต่อมานิดนึงไง ก็เลยขี้เกียจออกรถ แต่เดี๋ยวมันก็จะหายแหละ มันเคยเป็น
เมื่อวานเราซื้อโต๊ะกว้างเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะที่ออมบอกจำพอจำได้ไหม
กว้างเท่าไหร่ไม่รู้แต่ยาว150อะ
เออ
150เซน
ล้นมานี่เลย แต่พอพับเบาะแบบนี้แล้ว คาร์ซีทลูกเอาไว้แบบนี้ก็ดีนะ
อืม
ของก็ขนได้เต็มขึ้น
เดี๋ยวต่อไปก็พับไม่ได้ เพราะว่าต้องมีคาร์ซีทสองอันละ
เออ คาร์ซีทสองอันละ โอเค
อ๋อ
พอปิดรถสตาร์ทรถใหม่มันก็หายไปละ
อืม
เห็นคนขับหายเลย
ใช่
<laughs> นะ auto brake hold ถ้ามันขึ้นสีเหลืองไม่ต้องตกใจ
ใช่ บางทีมัน
ปิดรถสตาร์ทใหม่หายเลย
เพราะว่า
เออ
เหมือนเราแบบ ออกรถแล้วเข้ารถกระทันหันอะไรประมาณนี้มั้งเดา
อืม